Hello, everyone, and a warm welcome.
เอาละครับในค่ำคืน ส่งท้าย
We're at the King Power Stadium in the East Midlands for this one.
ปีนี้ คู่แรก เลสเตอร์
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
เปิดรับการ มาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ครับ
And very much looking forward to bringing you action from the Premier League. It's Leicester City facing Manchester City.
นี่ครับ รุด ฟอนนิตลอยคุมมาเลสเตอร์นะครับ ซึ่งผลงาน 3-4 นัดหลังนี่ไม่ดีเลยครับเลสเตอร์
That is key to winning any football game. Which of these teams has the right attitude today
ส่วน แมนซิตี้ก็ฟอร์มหลังไม่ค่อยดีครับ
is the big question.
พยายามตามหาชัยชนะต่อไป แต่ถ้านัดนี้แมนซิตี้ยังไม่เอาอีกเป๊ปอาจจะอยู่ไม่รอดครับ ซึ่งนักเตะแมนซิตี้ใครๆก็รู้ครับตอนนี้เลข3กันเยอะแล้ว นี่ครับกัปตันทีมเจมี่วาร์ดี้ กับเควินเดอะบอยครับวันนี้ลงสนามทั้งคู่ เพื่อนๆคิดว่าวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับ ผลงาน
And the lineup for Leicester City.
ฝืดทั้งคู่ เลย
Ricardo Pereira plays with James Justin in the fullback positions.
11 รายชื่อตัวจริงเลส เตอร์ซิตี้ครับ
Wilfred Ndidi starts with Harry Winks in the engine room. And beginning the game up front is Jamie Vardy.
ตอนนี้เลสเตอร์มีปัญหาเกมรับอย่างมากครับ อุดไม่อยู่เลยครับตอน นี้
And a look at the starting 11 for Manchester City.
ส่วน แมนซิตี้มีปัญหา เกมลุก
Ederson begins in goal.
ครับอ้าว
Ruben Dias plays alongside Manuel Akanji in central defence.
สูสีกันจริงๆครับคู่ นี้
Phil Foden plays with Jack Grealish in the wide positions.
แต่วันนี้ยังมองว่าเป็นแมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่ยังจะชนะนะ
And the main threat in attack today should be Erling Haaland.
ครับ 1 ลูกมีแน่ๆ เดี๋ยวเรามาดู AI กันครับว่าจะให้ผลยังไง เอาละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มเคลียร์
And this confrontation is underway.
แบร์นาโด
Under pressure, doesn't seem to be bothering him.
เควินเดอะ บอยครับ โรดี้
Gvardiol.
แจ็คกิลิตครับ
De Bruyne.
ฮาแลนด์
Back to Haaland.
นี่ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับ จุดโทษไม่เข้ายิงไม่ได้ครับโอ้โห
De Bruyne.
บทบาทหายไปเยอะเลยครับ ก่อนหน้านี้เป็นวาง
On to Haaland.
ได้รับการไว้วางใจมากครับว่าเป็นศูนย์
Well, the last touch came off the defender, so a corner now.
หน้าที่คมมาก แต่ช่วงฟอร์มหลังนี่อืดครับ ลูกไม่ได้จ่ายไม่ได้ยิงไม่ได้ครับโอ้โห มีปัญหาไปหมดครับแมนซิตี้
And played short.
ฟิลโฟเดน ว่าไงครับ ยังไงครับมาแล้วเจ้าหนูกระชากจี้อ้าวเรียบร้อยครับริคาโด ฟาตาวู เลสเตอร์เปิดในบ้านนะครับ โอ้ 3-4 นัดหลังนี้ไม่ได้จริงครับเลสเตอร์
Ndidi. Ricardo Pereira.
และโดนเยอะทุกนัดครับ แต่ว่าวันน
Fine work from City to win the ball back.
ี้ จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่า
Walker. And teammates around him.
โฟเดนจะจ่ายแต่อ้าวได้ครับคิมเดอะบอยฮาแลนด์
Loves the cutback. Oh, a brilliantly timed tackle when it really mattered.
เรามาแล้วครับฟาตาวู
Good technique displayed.
มีปัญหานะครับ แมนซิตี้มีปัญหามากๆ
And that'll be Leicester's throw-in. He has time to play it over.
เอ็นดีดี ฟาตาวู
Ndidi. It's a perfect challenge. Well, shielding the ball admirably.
ใน คืนสิ้นปีแบบนี้ ใครจะเป็นฝ่ายได้เฮครับเดี๋ยวมาดูกัน
Haaland. And Grealish.
แจ็ค กิลิส
Well, Jamie Vardy, a striker who knows his trade, he has the ability to make a significant impact.
เพื่อนๆเชียร์ทีม ไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ
Well, he's a good all-round player, but make no mistake about it, his finishing is absolutely brilliant. He's so composed in front of goal.
มาแล้วครับโอ้โหเหนียวแน่นทั้งคู่ครับตอนนี้
Erling Haaland. Now, who can he play it to? Winks.
วิ่ง
Now Ricardo Pereira has it.
ริคาโดโยนเล่นริมเส้นครับจัสติน
Justin. It's a good Leicester move in the making.
โอ้เลสเตอร์สู้ไม่ถอยครับวันนี้ โอ้โหดู ครับ
It is to be a throw-in.
ไม่มีกลัวเลยนะครับแบบไม่มีกลัวเลย แล้วโอกาสมาแล้วโอ้โห
Ndidi. Now with Vardy.
ยังไม่ได้ครับ ไคลวอลเกอร์
Walker.
โยนหลังมาเลยครับ
Deciding to give it to the keeper. Walker now.
ไม่รีบครับแมนซิตี้
Foden. Walker.
เน้นครองบอลไปก่อน
Phil Foden now. Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
ฟิลโฟเดนโยน ข้ามมา
And high marks for that pass.
โยนออกมาซ้ายแจ็คกิลิต แจ็คกิลิต จี้ครับจี้แล้วไหลมาเควินเดอะบอย เข้าซ้ายแล้วแบร์นาโดไม่ยิงครับฮาแลนด์จ่าย
Bernardo Silva. On to Haaland.
มาฟิลโฟเดนได้แล้วครับ 1-0
The jump in front. And there it is, 1-0. Their efforts have been rewarded.
เอาแล้ว ครับ 1-0 แล้วครับโอ้โหสวยมากครับลูกนี้
And look at the celebration.
เป็นการเล่นสั้นเล่นเร็วครับ
Well, just watch this again. A change of pace, change of direction, and a decent finish.
เนี่ยครับเลสเตอร์มี ปัญหาเกมรับ ครับ
That's a very good goal.
แบบลูกหลุดมาแบบง่ายๆครับวันนี้โอ้โหเอาเลยครับ
So the action underway again, and certainly the onus is on Leicester to come up with a reply here. Ndidi.
NDD มาแล้วครับไหล มา
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
ฟา ตาฮู แล้วไหลมาเอาได้ครับ NDD ฟาตา ฮู
Will he play it in?
ไหลมาวาดี้
Vardy.
โดนอา คันจี้สกัดออกไปครับนี่ครับ
And the corner to the contest. A goal here would really change the complexion of this game.
ไม่น้อยหน้าครับอาคันจี้
Well, can they draw level here? The crowd certainly think so.
แล้วจะทำยังไงครับเรียกเพื่อนแล้วครับตอนนี้ แล้วเล่นสั้น กันครับ
They go for the short one.
ริคาโด
Choudhury.
เอา
On to Vardy.
เล่นสั้นโอ้โห หมดสิทธิ์ เลยครับช้าไปหน่อย
Magnificent challenge to win it back.
ฮาแลนด์
Rodri.
โรดี้
Phil Foden now.
ฟิลโฟเดนเล่นกับฮาแลนด์ครับ
De Bruyne. The ball with Rodri.
เควินเดอะบอยอายุเยอะแล้วนะ ครับโอ้โห
Good tackle taken away.
เริ่มล้าครับ
Ndidi. Now with Choudhury.
ช่วงเขาฟอร์มรุ่งๆนี่โอ้โหจ่ายเป็นประตูจ่ายเป็นประตูเลยครับ
Justin. Vardy.
มาแล้วครับจัสติน
And now Ndidi.
หลังจากได้หนึ่งลูกแมนซิตี้ก็โดนกดดัน
Vardy.
เลยครับ
And options in the centre.
จะทำยังไงอ้าวไหลมาครับ
Well, they're behind, but they might be onto something here.
มาวินดี ดี แล้วลูกนี้เข้า ไม่ผ่าน
And a good challenge to bring that attack to an end.
ครับ เควินเดอะบอยให้ฮาแลนด์ เนี่ยครับ จะเล่นเร็วก็ไม่ได้ครับมาแล้วครับแล้วเติมมาแจ็คกิลิต
Phil Foden. Gvardiol. City move it forward with purpose.
เพื่อนว่างอ้าวยังได้อยู่แล้วเพื่อนว่างฮาแลนด์โฟ เดน
No let up here.
ไม่ได้เลยครับลูกนี้ช้าไป แล้วดึงกลับมาเข้าซ้ายไม่ยิงครับโอ้โหจ่ายมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ดึง
Shielding the ball superbly. Haaland. Haaland! Element of risk there, but he's won the ball.
จะเสีย ครับ โอ้โหดึงเยอะไม่หน่อยครับ
Hamza Choudhury.
แชฮูลี่ครับ
Now options are plenty.
มาแล้วอ้าววาดี้ครับวาดี้เข้าขวาแล้วยิง หนึ่งเท่าเลยครับโอ้โห
And he's gone and scored to level it again.
ก่อนหมดครึ่งแรกครับ1-1ครับโอ้โห นี่ครับแมนซิตี้มี ปัญหาเหมือน
Well, just look how he holds off the defender.
กันครับ
He keeps his balance and he still hits the target.
โอ้
What a good goal that is.
นิดเดียวครับลูเบนเข้าไม่สุดครับ นี่ครับพี่ใหญ่แห่งเลสเตอร์ซิตี้ครับนี่ท่าดีใจ ยิงนาทีที่ 45 ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ แต่เข้าสู่ช่วงทดเวลาครับ
So underway again here on the back of that leveler.
ดูดิ
De Bruyne.
ทดเวลา1 นาทีและกรรมการ
Here's Grealish.
จะเป่าหมดเวลาเลยไหมเป่าหมดเวลาไป แล้วครับโอ้
And time is up as far as the first half is concerned here at the King Power Stadium.
โห ครึ่ง แรก ดูเดือดมากครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ของเราด้วย
Well, leading the line with authority in the first half, Jamie Vardy. What have you made of what we've seen from him so far, Stuart?
Well, that's exactly what his team needed because they weren't at their best in the first half. And once again, it shows what a key player he is. Can they build on that in the second 45?
เอาละครับเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อ ทั้งคู่จะมีการปรับ
Away they go again.
เปลี่ยนแผนกันยังไงมาเดี๋ยวมาดูกันครับ
Second half is underway here.
NDD ฟาตาวู
Well, possibilities inside the box.
แล้วโอ้โหอาคันช
And he's clear his lines.
ี
Really determined play to hang on to it.
วอล เกอร์ไม่ยอมครับ วอลเกอร์แหวกมาเอง ดูครับ
Foden. De Bruyne now.
ฟอร์ เดนเควินเดอะบอย
Erling Haaland.
เดอะบอยยังไม่จ่ายครับข้างหน้าแน่นไปหมด
Haaland.
อาแลนไหลโอ้โหอาแลนจ่าย
Superb defensive judgment to end the attack.
ติดครับ ฟาตาวูไม่หาคืนหลังกันครับ
Ricardo Pereira.
เอาแล้วครับตอนนี้เลสเตอร์ได้ของ บอลบ้าง
Now with Fatawu. And the running is offside here.
เรียบร้อยครับล้ำ หน้าเอาการยกแล้ว อาจจะจ่ายกันช้าไปนิดเดียวครับ นี่ครับน่าจะนิดเดียวครับ มาดูจาก line up แล้วน่าจะสูสีเลยครับ แมนซิตี้ยกครับผมดูครับจะให้แยกกิริต
Good run, very much in control of the situation, but the danger averted for now.
มาแล้ว บีบเร็วครับแมนซิตี้
Chowdhury.
ชาดูรี
On to Faas.
ฟาส
Isahaku.
นี่ครับเลสเตอร์พยายามโจมตีฝั่งขวานะครับ
Now Ndidi. Hamza Chowdhury.
พยายามโจมตีฝั่งขวานะครับ
Lovely tempo to this passing sequence.
โอ้โหแล้วต่อบอลกันแบบมืออาชีพครับ
Mavididi.
มาวีดีดีเอาลงเลยครับวาดี้เข้าขวาอีกแล้ว
Vardy.
ไหล มาฟาตาวู
Now with Fatawu.
ฟาตาวูมองหาเพื่อนยังไม่เจอ คืนมาแล้ว
Under real pressure here.
แต่ยังไม่ได้ครับตอนนี้โอกาสยังไม่ได้
Mavididi.
เลี้ยงหลอกครับ
Chowdhury.
เอา
Great work to confuse the defender,
โอ้โหจ่าย ติดครับอาคันจ
and his teammate got him out of trouble.
ี
Kevin De Bruyne. The ball with Rodri.
โรดี้
Gvardiol. Rodri. On to Silva.
ไหลหลุดมาครับแบร์นาโด โอ้แมนซิตี้ยังทำ เกมบุกไม่ได้เลยนะครับ
The ball with Rodri.
เนี่ยครับหาช่องไปไม่ได้ครับวันนี้
Walker.
เกิดอะไรขึ้น ครับ
Phil Foden now.
พอได้ลูกแรกแล้วเงียบเลยครับ ไม่มีเกมบุกได้หวือหวาเลย
City moving the ball forward. What can they do from here?
แล้วช่องนี้มองเห็นเพื่อนไหมเอ่ยโฟ เดน
Phil Foden.
โฟเดนก็โดนสกัดไปครับ
Nicely timed tackle.
เอ้า โฟเดนขยัน
And teammates to play it to.
ครับ โรดี้ยังไม่ส่องครับ
Gvardiol.
อ้าวกาวิโด โดนแล้วครับ
Well, that's how to keep the opposition at bay.
มาผลเสมออย่างนี้ไม่ดีต่อทั้งคู่นะครับ
Vardy.
แต่เลสเตอร์ถือว่า
Oh, fancy footwork.
ได้อยู่ครับ แต่แมนซิตี้นี่ไม่ควรจะเสมอเลยครับ
You give them high marks for their passing, but can they make this pressure count?
เจอทีมแบบนี้
Walker. On to Silva. Rodri.
โรดี้
Had no interest in losing possession.
ช่วงหลังแมนซิตี้ฟอร์มฝืดจริงครับ ดูแล้วแบบไม่มีเกมบุกที่แบบ
The ball with Rodri.
เจาะเข้าเลยครับ
Now with Silva.
ไม่หวือหวาครับ
It's a promising City move.
ฮาแลนด์ ฟิลเดอะบอยไหลมาฮาแลนด์แล้วยิงจิ้มเลยครับ
Skipping away. Erling Haaland!
โอ้โห 2-1 พูดไม่ทันขาดคำครับ
And it's in! They're back in front! Stunning scenes here!
Well, who's the first person they want to celebrate with?
มาจนได้ครับ ฮาแลนด์
It's Pep Guardiola. What a lovely moment that is.
นี่ครับ
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
นี่ ครับ วิ่ง แทรกเข้าไป
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
แล้ว จิ้มครับ โอ้โห เหี้ยหมดสิทธิ์เลยครับ โอ้โห จะจ่อแบบนี้ นี่ครับ มาดีใจกับเป๊ปครับ ยิงเข้าจนได้ครับ มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นครับ
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
เอา ซิลวาออกครับลีวิส
Vardy. Oh, that's a super piece of defending.
ลงครับ มาเลยครับวอลเกอร์
Walker. Phil Foden.
De Bruyne now.
โอ้โหเอา
Rodri.
เล่นดีขึ้นมาทันตาเห็นครับเปลี่ยนหนึ่งคน
De Bruyne.
เควินเดอะบอย แล้วจีสุด เส้นแต่
Kevin De Bruyne could keep the ball.
จ่ายติดครับโอ้โห ลูกนี้น่าเสียดาย
Isahaku.
วาตาวู
10 minutes to go then.
ฟาตาว
And forward they go, chasing the game.
ู มาแล้วครับสุดเส้น
It needs an accurate cross. A corner then, and with time running out, they've got to ask questions.
โดน สกัดออกหลังครับ ลูกเตะมุมของ เลสเตอร์ครับ แล้วเลสเตอร์มีการเปลี่ยน ตัวเช่นกัน
And they will make the change now.
นี่ครับ เป็นสั้นครับฟาตาวูอ้าวยังเป็นลูกเตะ
It's a short one.
มุมต่อครับเลส
The corner hot on the heels of the last one.
เตอร์ นี่ครับรุ่นฟอริตลอยบ่นเลยครับ
But he's gone short with it.
ฟาตาวูไหลมาวิงแน่นไปหมดครับตอน
And it's Winks.
นี้
Now with Pereira.
เอ็นดีดี
On to Makatia.
แม็กเตอร์ เอ็นดีดี เนี่ยครับแน่นไปหมด
Textbook defending inside the box.
แล้วครับ
And just 5 minutes remaining. Justin. Now with Mabididi.
วาดีอ้าวโห
High quality defending.
และจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับ
Haaland.
ฟิลโฟเดนขึ้นมาเฮมเดบอย
Kevin De Bruyne. The ball with Rodri.
อ้าว
Well, there's a living, breathing example of positional sense.
จ่ายไม่ดีครับโรดี้
Well, if these Leicester players aren't inspired now, they never will be.
แต่ยังกลับไปแย่งมา ได้ครับ
These fans have been brilliant.
และจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้ว2นาทีสุดท้าย
And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
โอกาสสุดท้ายครับ อ้าวแล้วเลสเตอร์ได้บอลมาอย่างนี้
Winks.
มาแล้วครับโอกาสสุดท้ายของเลสเตอร์
On to Mabididi.
อ้าวคืนหลังแบบนี้กรรมการดูเวลาแล้ว
Justin. Makatia. Well, time is against them. They have work to do.
เอาไหลมาครับวิ่งเองเร็วลูก นี้ยิงติดโอ้โห
Is it going to be? Just couldn't get it through.
อ้าวยังได้อยู่ ครับฟาตาวูเข้าซ้ายเข้าซ้ายยังไม่ยิงโอ้
This could square the game.
โหเรียบร้อย
Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
ครับแบบนี้ กรรมการเป่าหมด เวลาครับ
So the final whistle and frustration for Leicester City Fans around the world.
โอ้โห
They've lost this game.
นี่ครับ
What did you make of it?
มอง ว่าให้แมน ซิตี้เป็นฝ่ายชนะเหมือน
Well, Derek, not quite good enough today.
กัน
Yes, they only lost by one goal, but I never felt they were in control of the game.
1 ลูกมี แน่ๆครับ
A frustrating day all round for the coach to think about for the next time.
แต่ต้อง รอลุ้นลูกต่อ ไปครับว่าจะกี่สกอร์เท่าไหร่ครับ
Well, a fine performance from Erling Haaland, really in line with what we expected, I think.
และสำหรับคู่นี้ต้องขอตัวลา ไปก่อน
I enjoyed watching him today. His work rate, skill and movement were excellent, and he fully deserved to score that winning goal.
แล้วพบกัน ใหม่คู่ต่อ ไปนะครับ หากใครดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คู่หน้าสวัสดีครับ